จ้ามื้อนี้ SawEsanBanthung เนาะนำเสนอเมนูผักดอง ผักดองนี่ก็คือผักกาดเขียวบ้านเฮานะจ้ะ หว่านตามนั้นผักนั่นละ พอต้นพอสมควรเฮาก็เอามาคั่นก็คือคั่นเฮ็ดเป็นผักดอง กะ ลกลกมาแล้วเฮาก็มาทำความสะอาดแล้วก็มา เด็ดต้นเด็ดก้างเด็ดหยังแล้วก็มาคั่นใส่เกลือ แล้วเฮาก็มาล้าง คั่นให้เข้ากันดีๆใส่ข้าวใส่ข้าวเหนียวเฮานี่ละข้าวสุกหนึ่ง แล้วเฮาก็ คั่นมันออกเป็นน้ำสีเขียวเฮาก็เอาน้ำสะอาดมาล้างอีกทีนึงน้ำแล้วก็ปั้นน้ำสีเขียวออก แล้วก็เฮาก็มาใส่ภาชนะ ไปก็ใส่น้ำ เฮาบ่ใส่น้ำของมาเฮาก็ใส่น้ำบักพร้าวเขาได้กินเร็วเนาะ เอาค่อยๆสิมา พอเฮาทุบทุบออกน้ำบักพร้าวใส่เฮาก็สิเอาเกลือ มาใส่ มันเป็นรส เค็มรสพอดีรสอย่างต่างๆนะจ๊ะ
เดี๋ยวใช่เอาว่าเขา
อืม มันก็จะเอาน้ำบักพร้าวเทใส่เนาะจ้ะเนี่ย อ่า
พอป่ะ อืมเพราะน้ำมันใช่เอาคือหมอน้ำประมาณผสมน้
บ่ท่วมเขาก็ใส่เขาก็ใส่น้ำบักพร้าวมาที่นี่เขาก็เอาน้ำตาลใส่นะจ๊ะประมาณช้อนชาหนึ่ง เขาก็สิใส่เกลือ ใส่เกลือเพราะว่าเขาใส่น้ำแล้วเด้ ใส่เกลืออันนี้บ่ใส่หลายดอกเกลืออันเนี้ยเพราะว่า มันเป็นเกลือไอโอดีนเนาะจ้ะ เพราะว่าเขาใส่น้ำบักพร้าวนี่มันมันจะได้กินเร็วเพราะว่าน้ำบักพร้าวนี่ มันจะเป็นมีกรดตัวหนึ่งที่เฮ็ดให้ พวกของดองของหยังน่ะเป็น คือแบบว่า ล่นย่นย่นระยะการ ที่ว่าหลายๆมือให้น้อยหน่อยมือลง
ให้กินเร็ว
ปล่อยกินแน่
เทน้ำมะพร้าวใส่ค่ะ ให้ท่วมผักเขา
วันหน่วยหนึ่งกับปลาไหลนะจ้าน้ำบักพร้าว กับแจงแดงเดียว
ค่ะทีนี้หมักผักไว้ ผักกาดที่เขาคั่นแล้วหมักไว้เพื่อจะให้รสชาติมันหอมมันหวานของน้ำมะพร้าว มื้อเช้าก็กินได้แล้วค่ะมีรสเปรี้ยวแล้ว อันนี้ก็เป็นส้มผักที่เป็นแล้วเนาะค่ะที่พี่อ่อนเฮ็ดเมื่อวานนี่ค่ะคั่นเมื่อวาน คั่นเมื่อวานตอนแลงมื้อนี้ก็ได้กินแล้วค่ะพวกบวกกับอากาศมันร้อนๆเนาะค่ะส้มผักมันก็เลยเป็นเร็ว คั่นใส่กับน้ำมะพร้าว หอมเลยค่ะพี่น้องกินแล้วมีความหอมของน้ำมะพร้าว นี่ค่ะ อืม อืม ถ้าได้ตำแก้วปลาร้าเนาะค่ะพี่น้องตำแก้วป่นปลา แซ่บหลายค่ะ อือหือ ส้มผักเฮ็ดแล้วก็เป็นแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวสายสารเตรียมหาแนวไม่กินกับกับส้มผักกันนะจ้า มาสู่พี่น้องกินนำกัน